เย้สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่น่าอีกแล้วนะครับ วันนี้นะ เราจะพาทุกคนไปกินมัจฉะลาเต้ คือเราใช้ทุนอยู่ที่จังหวัดยโสธรก็คือจะครบ 3 ปีแล้วใช่ไหม เราต้องคอยเสาะแสวงหาของกินของอร่อยที่เราชอบ ซึ่งเราคัดมาแล้วว่ามีมัจฉะลาเต้ที่ดีในจังหวัดยโสธรมีอยู่ทั้งหมด 3 ร้าน จากความคิดส่วนตัวและปากของเรานะจ๊ะ ปากแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ทีนี้ มัทฉะที่เราคิดว่ามันดีเพราะว่า 3 ร้านนี้นะ มันหอมแล้วมันก็เข้ม เรารู้สึกว่ามัทฉะของเขาไม่ได้ผสมน้ำตาล คือเราสั่งหวานน้อยมากๆ ก็คือได้หวานน้อยมากๆจริงๆ
ขอเกริ่นนิดนึงว่ามัทฉะลาเต้ต่างกับชาเขียวยังไง เราชอบกินมัทฉะลาเต้นะ เราไม่ได้ชอบกินชาเขียว เขาบอกว่ามัทฉะลาเต้เนี่ยก็ไม่ใช่มัทฉะลาเต้ มัทฉะสิ มัทฉะเนี่ยก็ทำมาจากชาเขียวเหมือนกัน คือทำมาจากใบชาเขียวนั่นแหละ แต่ว่าขั้นตอนกระบวนการผลิตเนี่ยมันต่างกัน ก็คือทั้งการเก็บ การปลูกอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าในอุณหภูมิที่ แล้วแต่ใบชาเขียวนั้นๆ อุณหภูมิแต่ละแบบแตกต่างกันไป แล้วก็เขาจะเอามัทฉะ เอาใบชาเขียวเนี่ยมาบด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 ให้อยู่ในรูปผง ก็คือจะเป็นอยู่ในรูปของผงมัทฉะนั่นเองนะจ๊ะ ประมาณนี้ก็คือรู้มาคร่าวๆ ประมาณนี้ไปอ่านมาอ่ะแต่จริงๆมันมีกระบวนการผลิตมากมายปั๊บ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  อ่ะเราไปดูกันเลย
นี่เลยจ้า เป็นหน้าร้านมีโฮมเมดนะ ก็คือจะต้องเข้ามาในซอย แล้วก็จะต้องสังเกตนิดนึง ก็คือถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็จะผ่านร้านนี้ไปเลย เพราะว่ามองไม่ออกว่าเป็นคาเฟ่ ร้านเขาน่ารักมากตามชื่อร้านเลย ก็คือโฮมเมด สไตล์โฮมเมดจริงๆ แล้วก็เจ้าของร้านก็น่ารักมาก อายุมากกว่าเราประมาณ1ปีมั้ง เขาเข้าไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกร้านเนาะ ก็จะแบบมานั่งชิลๆได้ อันนี้เราก็จะสั่งมัทฉะลาเต้ สิ่งที่อร่อยอย่างหนึ่งก็คือโฮจิชะ คือผงที่เขาจะใช้อ่ะเป็นผงของยี่ห้อมัชสึกิ ก็คือเราเคยซื้อมาใช่ไหม แล้วก็ ทำตามเขาแต่ว่าเราไม่สามารถทำได้เหมือนเขา เพราะว่าเราดันเอานมอ่ะ แบบอื่นที่ไม่ใช่แบบของเขาอ่ะทำรสชาติมันก็เลยเปลี่ยน ของทางร้านเนี่ยจะไม่มีการใส่ไซรัปเลยนะ คือถ้าใครอยากต้องการหวานนะ ก็คือต้องสั่งไซรัปเพิ่มเอง นี่ได้มาแล้วพร้อมขนม
ทุกคนก็คือเขินอะก็เลยซื้อขนมเขามาใช่ปะแล้วก็มานั่งรีวิวบนรถ เพราะว่าไม่กล้าพูดต่อหน้าเขาอะเขิน ยังไม่ professional เลย อันนี้ก็คือเป็นขนมจากร้านเขามี homemade วันนี้เขามีเป็นบาสเป็นชีสเค้กแล้วก็มีเปลือกส้มโปะด้านหน้านะ คือเขาจะทำแต่ละวันอะไม่เหมือนกันแล้วแต่เมนูเขาก็คือต้องติดตามที่เพจเขาเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ให้ดูทางนี้
<laughs> แล้วก็นี่มัทฉะลาเต้ ชิงสติ๊กเกอร์มีติ๊กเกอร์ติดด้วยน่ารักมัทฉะลาเต้ของเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลย ไม่ใส่ไซรัปเลย ถ้าสมมติใครอยากใส่ต้องบอกเขา เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะออกมาแบบหอมขมหน่อยๆ แล้วก็ มัทฉะที่เขาใช้อ่ะคือเป็นความรู้สึกที่กินครั้งแรกเลยรู้สึกเป็นมัทฉะแท้ ก็เลยแบบไปถามว่าเขาถามสูตรเขาเขาบอกนะไม่มีกั๊กเลย แล้วก็ เอามาทำตามเขาบอกว่าทำยังไงก็ไม่ค่อยเหมือน <laughs> เพราะว่าเราอ่ะไปเปลี่ยนสูตรนมของเขา มันก็เลยไม่เหมือน คือเขาใช้นมอะไรวะ ที่แบบเป็นลายบัว สีดำหรือสีแดงนี่แหละจำไม่ได้และเคยทำแล้วก็ผสมกับนมสด แล้วก็ตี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 ด้วยถ้วยคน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 อ่ะ นั่นแหละ แล้วเขาก็เทเข้าไป แล้วเขาก็เอานมมาเทอีกรอบนึง แล้วเขาก็คนคนคนอ่ะ เราถ่ายคลิปให้ดูอยู่ <laughs> อร่อยชอบมาก ร้านนี้เราบอกเลยว่าดี คือเราไม่ดิ้นจระเข้นะสำหรับมัจฉาลาเต้ เราเลือกแล้วมันจะมีทั้งหมด3ร้านในยโสธรที่เราชอบมาก ไว้คราวหน้าไปเจอกันเลยจ้า
แล้วทางร้านอ่ะก็จะมีเซตเมนูอาหารเย็นด้วยนะ อันนี้เลยที่เราเคยไปกินมาแล้วเขาก็จะปิดท้ายด้วยขนมด้วย ซึ่งถั่วแดงเขาอร่อยมาก
เล่นสุขใจรอก่อน สุขใจ น่ารักมากเลย สุขใจดูไหม สุขใจเอาหูหล่น สุขใจเอาหูคืนมา สุขใจหูฉัน ล่าสุดสุขใจเอาหูไปแล้ว สุขใจ นี่ เอาหูมา สุขใจ ขอหูหน่อย สุขใจ ขอหูหน่อย คาบหูมา เอาเข้าไป โอ้ย หูฉัน กลายเป็นที่เล่นของสุขใจไปแล้ว สุขใจหูฉัน ขอหูหน่อย ตีมา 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 เตะมา เตะมา สุขใจเตะมา สุขใจเตะมา เตะมาอีก นั่นแหละ เก่งมาก สุขใจแกคาบปุ๊บ โอ้ย ฉันจะได้หูฉันคืนไหม สุขใจขอหูหน่อย สุขใจ ขอหูหน่อย เย่ได้แล้ว ได้หูมันแล้ว โอ้ย อ๋อไม่ได้อีก สุขใจค่ะ เย่ได้หูคืนแล้ว บ๊ายบาย ได้แล้ว บ๊ายบาย เราก็มานั่งรีวิวบนรถเหมือนเดิม เพราะว่าร้านมอนเต้เขาให้เป็น take away เราก็เลยไม่กล้านั่งอยู่ในร้านเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นมัทฉะลาเต้ที่ได้มา ของเขาจะเข้มมาก แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือนี่เลยเห็นบ้านน้ำแข็ง น้ำแข็งของเขาจะเป็นก้อน ก้อนใหญ่ๆเลย เขาบอกว่าเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ 1 ก้อน เพราะเขาบอกว่ามันจะทำให้ละลายช้า
แล้วก็ชาเขียวของเขาไม่ใช่ชาเขียวดิมัทฉะของเขาอ่ะ เอาผงมาจากประเทศญี่ปุ่นเขาบอกเขาสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยก็คือจะเข้มมากปกติก็คือเป็นคนกินมัจฉะลาเต้แบบ เข้มๆอยู่แล้วแต่ว่าร้านนี้เราจะสั่งเขาว่าหวานน้อยมากๆเพราะว่าเคยกินแบบไม่ใส่อะไรเลยมันก็จะแบบออกขมนิดนึงมันเข้มมากไปนิดนึงแล้วก็เลยสั่งหวานน้อยมากๆแต่ถ้าปกติร้านของร้านเขานะจะใส่ไซรัปให้อยู่แล้วถ้าต้องการหวานน้อยมากก็ต้องบอกเขา ชอบเข้ม ในร้านเขาก็คือมีน้องแมวสุขใจน้องแมวสุขใจก็คือได้เอาหูฟังของเราไปเมื่อกี้เราก็เลยต้องทำ เอามือแยงๆเอาหูฟังเรากลับคืนมา <laughs> ปกติเขามีขนมนะแต่ช่วงนี้โควิดก็เลย ไม่ได้ทำขนมเขาก็อร่อยมากเหมือนกันร้านนี้แล้วก็มีน้ำอย่างอื่นมากมายที่เด่นๆก็คือ ยูสุเห็นเขาชอบกินกันแต่ว่า นี่ไม่ชอบกินน้ำใส เขาก็บอกว่าอร่อยพวกยูสุแล้วก็ กาแฟ ก็จะมี ว่ามีคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้มแบบนี้ด้วยถ้าใครจะกินใครสั่งเขาก็จะถามว่าเอาคั่วไหนใครคอกาแฟก็คือมาลองได้เขาบอกว่าอร่อยเหมือนกันแต่ว่าทางนี้ไม่ใช่คอกาแฟก็เลยไม่รู้ แต่ว่า confirm จ้ามัทฉะร้านลาเต้ร้านนี้คือเข้มมาก
ทุกคนใครชอบมัจฉะลาเต้เหมือนกับเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะเรามาดู EP หน้าจะเป็นคาเฟ่ไหนกันได้เลย